อันดับที่หนึ่งปีเตอร์เดนแมน ผมอาจจะไม่ได้รู้จักเขาตอนเป็นดารา หรือว่าไม่ได้รู้จักเขาตอนที่ต่อยในไทยไฟท์ แต่มารู้จักจากการสู้ใน Street Fight อยู่ในช่องมิสเตอร์ไฟท์นะครับ ตั้งแต่แรก ๆ ที่เห็นเขาลงนวม และค่อยๆ เก็บประสบการณ์จาก Street Fight มากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เห็นว่าเขาเก่งขึ้นเรื่อยเก่งขึ้นเรื่อยๆ จนหลังๆ ก็เริ่มมีเหล่านักมวยอาชีพเดินทางไปหามากขึ้น แต่ไม่ว่าใครจะเดินทางไปหาโดนสอยแทบทุกราย ไม่ว่าอีกฝ่ายจะต่อยมาเป็นร้อยหรือต่อยมาเท่าไหร่ก็ตาม ก็มีโอกาสโดนปีเตอร์เดนแมนสอยแม้แต่คนที่ต่อยสากลอาชีพ เตรียมที่จะขึ้นชกเพื่อชิงแชมป์แต่พอไปลงนวมกับปีเตอร์นั้น ก็ได้เห็นความต่างที่ชัดเจนว่าปีเตอร์โคตรโหดเลย วิธีการเตะแบบคาราเต้ การกระตุกเหลี่ยมแบบมวยไทย และการปล่อยหมัดแบบ boxing ของเขาเนี่ย ผมคิดว่าเขาคู่ควรที่จะอยู่อันดับหนึ่ง ลองดูว่าคุณคิดยังไง เรียบเรียงมา ห้า อันดับ คุณคิดว่า ใครควรจะอยู่อันดับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ในใจคุณ